ตอนจรวดตะลุยอวกาศ
น่าเบื่อชิบหาย ไม่มีอะไรเล่นเลยวะมีอะไรเล่นไหม
ไม่มี
นึกไม่ออก มีอะไรเล่นไหม มีอะไรเล่นบ้าง
ไม่มีก็เล่นบังกังหันอยู่
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน แบบไหม
อ่ะละเล่นไหม
ฮะ
แบ่งให้
ชีวิตมันน่าเบื่อมันต้องมีของเล่นสิ โดเรมอน
โดเรมอน
เอาพัดไผ่มาไปพัดกู เอา
ให้กลับไปใหม่รอบ
เอากลับไปใหม่ด้วยเหรอ พวกนายไม่มีอะไรเล่นกันเลยสิ โนบิตะฉันเลือกนาย บินไปเลย
พร้อมคู่มือภาษาไทยในกล่อง
เล่นด้วยดิ
มอนนี่มันอะไรกัน
จรวดคอสมิก
พร้อมคู่มือภาษาไทยในกล่อง
ยังไงเล่า
อ๋อนี่คือจรวดคอสมิกพร้อมคู่มือภาษาไทยในกล่อง
เป็นไงบ้างตา
แกะโคตรยากเลย
นี่คู่มือภาษาไทยในกล่อง
นี่มันคู่มือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยล่ะภาษาไทยอยู่ไหน
อยู่นี่
ก่อนอื่น
เอาตาประกอบตา
ต้องประกอบก่อน
ทำไมมึงไม่ใส่ปีกก่อนแล้ว เฮ้ยผิดข้างแล้ว
ตามึงเล่นเป็นหมดตา
นี่มาจากเรื่องเดียวกันปะเนี่ย อ๋อนี่ไง
ไอ้ตา จรวดนั่นของกูนี่ของเขาอยู่นี่
เอาเหรอ
โอ้ของกูเอามาดิ มา เอาไปเล่น มาแล้ว
ได้มาแล้วเลโก้เลโก้ ขึ้นไปต่อขึ้นไปแกะกล่องแกะกล่อง แกะกล่องแกะกล่องมาดู <laughs> กล่องกล่อง โอเคกล่องแกะกล่องกล่อง กันไกรกันไกร เปิด นี่คือเลโก้ นี่ก็อะไรหนังสืออะไร มีอีก2อันโอ้โห 2 in 1 เลโก้ เลโก้ แล้วนี่มัน เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรกัน หนังสือพวกนี้มัน หนังสือพวกนี้มัน หนังสือมัน อะไร อ๋อ คู่มือ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ วิธีการต่อ อ๋อ อ๋อ เข้าใจ เดี๋ยวต้องขอตัวไปต่อก่อนนะครับ แล้วก็ Happy Birthday YouTube Thailand ด้วยนะครับ ครบรอบ1ขวบแล้วนะครับ หวังว่าปีต่อไปจะมีอะไรดีๆให้เราเจอกัน
3 2 1
พวกนายไม่มีอะไรได้กันละสิ อะไรวะกูลืมโนบิตะฉันเลือกนาย
2 1
มือกันใช่ไหมล่ะ จรวด
2 1
ม่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย
จรวดคอสมิกพร้อมภาษาอะไรนะ